ฮ่าฮ่าฮ่า ใส่แล้วครับ <laughs> ล้ออีเต๋ข้างหลังละทีเดียวครับเนี่ย เป็นสามล้อ ดู ให้ดูรอย นะครับรอยมันไปเนี่ย ความเสียเสียหายของของนาข้าวนะครับของต้นข้าวดู แทบมองไม่เห็นเลย ถ้าข้าวสูงขนาดนี้ถ้าเป็นแบบคนลงลุยนะครับ เราเดินหว่านนะ ผมว่ามันก็เป็นรูแบบเป็นรอยใหญ่กว่านี้นะ แต่คนต้องค่อยๆเดิน ข้าวสูงขนาดนี้เหนื่อยครับเหนื่อย แต่ถ้าเป็นเครื่องนี่ก็ เบาแรงลงมาหน่อยเดินแกว่ง แต่ข้าวมันสูงอย่างนี้มัน ลำบากครับ ทั้งน้ำทั้งข้าวหนา เดินก็ยากถ้าเป็นรถตัวนี้เนี่ย ทำได้เล่นได้ใช้งานจริงครับเนี่ย ไปแล้ว เดี๋ยวอนาคตแกบอกว่าจะทำงานคนเดียวครับ จะไม่มีคนมาหว่านให้เนี่ยอันนี้ยังต้อง อย่างนี้ก็ดีครับมีมีเพื่อนครับมีเพื่อน อย่าทำคนเดียวเลยมันเหงา <laughs> เห็นเขาทำไอ้ระบบสายนะครับ สายอัตโนมัติอ่าอนาคตก็จะทำอย่างนั้นนะครับแต่ว่า อย่างนี้เราก็แบบ ใช้ คนเนี่ยเราก็สามารถเน้นได้ตรงไหนข้าวสวยไม่สวย อยากให้มันแบบสวยเท่าเพื่อนในความรู้สึกเราก็แบบ ย้ำไปตรงนั้น ครับ ย้ำตรงที่มันไม่สวยให้ให้มันได้ปุ๋ยเยอะๆเผื่อมันจะโตทันเพื่อน โอ้ไกลมากเลย มองเห็นไหมเนี่ย โอเคเก็บบรรยากาศมา อันนี้เรา เอาขึ้นเทรลเลอร์มานะครับ เดี๋ยว ขอแผนภาพไปฝั่งนี้ก่อนเทรลเลอร์เราจอดอยู่ฝั่งโน้น เนี่ย รถไถสีส้ม ถามว่าทำไมไม่ทำล้อใส่สีส้มเลย ทำล้อเล็กๆกันนั้นก็ทำได้ครับผม แต่ไม่อยากทำครับ ชอบแบบนี้ครับรถไถใหญ่ตัวนั้น เผื่อมัน ติดลมติดโคลนแล้วมันจะยุ่งยากกันไปใหญ่ครับ เมื่อกี้นี่เอาขึ้นมาได้ทิ้งไว้เลยครับเกี่ยวข้าวเสร็จหน้าแล้งก็มาเอาขึ้น <laughs> ไปทิ้งไว้ข้างทุ่งนาเลย หน้าแล้งก็มาเอา รถไถสีส้มตอนนั้นมันก็ดีแล้วครับเอาไว้แค่ไถแค่ ปลูกก็พอแล้ว แบ่งเบากันไปครับจะได้ยืดอายุการใช้งานกันไปด้วยอันนี้มันจอดทิ้งไว้เฉยๆครับ แต่ก่อนก็พอไถนะครับรถไถเดินตามเนี่ยหลังๆเนี่ยเริ่มล้าครับ วันหนึ่งวันหนึ่งแต่ก่อนสิบไร่ก็ไถสบาย ทุกวันนี้นี่ไร่เดียวอ่ะสามวันยังไม่เสร็จเลย <laughs> เหนื่อยครับคนก็แก่ไปเรื่อย นั่น เห็นไหมครับ ดูดูดูเดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆนะ โอ้ขนาดล้อสูงๆนะนั่น เกือบมองไม่เห็นคนแล้วเลยรถทั้งคันจมไปเลยตรงนั้นนะ น้ำไม่ได้ลมมากนะครับแต่ว่าเป็นข้าวข้าวที่สูง นี่ก็เดือนสิงหาวันแม่เพิ่งผ่านไปสองสามวันแล้ว ดู เดี๋ยวผมซูมเข้าไปใกล้ๆภาพอาจจะเบลอนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราใช้กล้องโทรศัพท์ในการบันทึก ชมบรรยากาศครับผม ทุ่งนา อันนี้ก็เป็นนาติดบ้านนะครับ ผู้เฒ่าโบราณว่าหน้าหูขี่หูดาก <laughs> ติดบ้านครับน้ำน้ำบ้าน แต่ด้านหลังนี่เป็นคลองนะครับด้านหลังผมเนี่ย หลังกล้องเป็นคลองน้ำ เอื้อ ก็ทรายสบายสบายไปครับ ปุ๋ยเราก็เอาขึ้นรถไปเลยถ้าเป็นคนนะครับเวลาปุ๋ยหมดนี่ต้องเดินกลับคืนมา มาเติมปุ๋ย อันนี้ก็ไปครับ หว่านไปเลย หมดปุ๊บก็จอด แล้วก็อยู่บนรถคนไม่เปียกครับ อ่า เนี่ยไป ผมว่า work เลย จะทำใช้เองครับยังยังไม่มีแผนว่าจะรับจ้างจะใช้เองเฉพาะนาตัวเองเลยเนี่ย แกยี่สิบสามสิบไร่ก็ทำ ถ้าจะทำคนเดียวแกบอกว่าแกเหนื่อยครับ แกเลยแกเป็นช่างอยู่แล้วแกก็เลยทำ อย่างนี้เนี่ย ทดแรงไปเลยเนี่ยผมว่า work มากเลยเนี่ย เขาบอกมาเสียหายอันนู้นอันนี้ผมว่า ตัวที่มันเหลืออยู่มันมันเยอะกว่าตัวที่มันเสียหายครับ บอกว่าข้าวล้มข้าวตายนะขนาดตัดทิ้งมันยังเกิดขึ้นมาใหม่เลยครับ อันนี้ไม่ได้ตัดเลยครับเพราะว่าไม่มี ไม่มีหญ้า หญ้าไม่เยอะ ถ้าหญ้าเยอะก็ก็ต้องตัดครับ เห็นบางคนมาบอกว่าตัดแล้วมันไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้ ถ้าข้าวคุณสวยอยู่แล้วไม่มีหญ้าก็ไม่จำเป็นต้องตัดครับ แต่ที่ตัดก็คือตัด <coughs> ตัดตัดเอาหญ้าออกครับตัดทิ้งทั้ง ปลูก หนึ่งอย่างได้ประโยชน์สองอย่างครับปลูกข้าวไว้กินหญ้าเกิดปนกับหญ้าหญ้าเกิดปนกับข้าวเราก็ตัดทั้งข้าวทั้งหญ้าให้วัวกิน อ่า สักหน่อยฝนตกมาหญ้ามันก็ จะเริ่มตายไปครับ เพราะอายุของมัน เราตัดทิ้งไปด้วย มันไม่มันไม่มียอดมันขึ้นไม่ทันข้าวถ้ามีน้ำมาข้าวจะแบบขึ้นไวมาก คืนนึงนี่โผล่ขึ้นมาแบบเกือบจะคืบนึงเลย มันพ้นน้ำยิ่งมีน้ำนี่ ข้าวจะเป็นอะไรที่ไวมาก ถอดยอดขึ้นมาแป๊บเดียวเลยเขาบอกว่าทำไม ตัดแล้วมันไม่แตกกอแตกอะไรเพราะว่าตัดแล้วมัน มันทำให้ใบเขาเรียกอะไรใบวีเหรอ ใบที่อยู่ข้างล่างนะครับ ภาษาอื่นใบวีนะภาษาอีสาน ไม่ใช่ยอดมันนะครับมันจะเป็นเป็นลำต้นขึ้นมาเรียวขึ้นมานะครับ บางคนบอกว่าลำต้นมันเล็ก แต่เพราะว่าลำต้นมัน มันก็ต้องมารับกับรวงมันนะครับ ลำต้นมันจะเรียวขึ้นมาไม่มันไม่มีใบเยอะ มันก็จะมีแต่รวงเลยเวลาเก็บเกี่ยว แล้วก็หญ้าถ้าถ้าไม่ตัดหญ้าเยอะๆนะครับเวลาหญ้ามันแห้ง มันแห้งแล้วมันก็ล้ม ล้มทีนี้มันทับข้าวครับ มันทับข้าวทำให้ข้าวเน่าเปื่อยสุดท้ายก็ตายตายทั้งรากเลยมันไม่เหมือนเราตัดทิ้งนะครับเราตัดทิ้งเนี่ยเราเก็บออกด้วยไม่งั้นก็ตัดทิ้งแล้วก็ไว้ในทุ่งนาเลย มันก็กระจายกันอยู่ข้าวก็ โผล่ขึ้นมาเหนือเหนือ หญ้าที่เราตัดเหนือสิ่งไอยอดยอดข้าวพวกนั้นมันก็แห้งเป็นปุ๋ยไปเลย อ่า ข้าวมันก็จะสวยดี แต่ถ้าไม่ตัดหญ้าเวลามันแห้งมันล้ม มันล้มแล้วมันทำให้ข้าวตายเน่าแล้วฝนตกมา มันก็ล้มปูน้ำไปเลยสุดท้ายก็เน่าเราก็ทำอะไรไม่ได้เราจะไปตัดไปหอบมาให้วัวมันโดนน้ำวัวก็ไม่กิน สุดท้ายมีแต่เสียกับเสียครับตอนมันแล้งๆตัด ก็อย่าให้มันแล้งมากครับก็ดูดูฟ้าฝนด้วยดูพยากรณ์อากาศ อ่าบรรยากาศอย่างนี้น่าจะตกสองสามวันเนี่ยเราลงตัดเลย ตัดสักพักเลยฝนตกมาสบายครับ เตรียมปุ๋ยไปเลยทีนี้ โดนฝนแล้วก็หว่านปุ๋ย รอเก็บเกี่ยวอย่างเดียวทีนี้ โอเคครับผมบรรยากาศ ฝากบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณครับ